เปลี่ยนสิ่งต่อไปนี้เพื่อชีวิตที่ก้าวหน้า 1. เปลี่ยนอาหารขยะเป็นอาหารสุขภาพ อาหารที่แปรรูป น้ำมันที่ทอดซ้ำๆ อาหารที่ปิ้งย่างจนเกรียมไหม้ ขนมที่อุดมไปด้วยไขมันหรือน้ำตาล อาจจะเป็นของโปรดปรานของคนบางคน ถ้านานๆทานทีก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าเกิดทานเป็นประจำ ก็อาจจะเกิดผลร้ายกับร่างกายได้ น้ำหนักขึ้น ไขมันอุดตัน เป็นที่มาของโรคร้ายหลายๆชนิด โรคภัยมักเข้าทางปาก อยากให้สุขภาพดีอยู่กับเราไปนานๆ อย่าเลือกอาหารที่ทำร้ายร่างกาย ทำลายสุขภาพ 2. เปลี่ยนจากการนอนเป็นการออกกำลังกาย เปลี่ยนจากการนอนสบายๆ เป็นการขยับแข้งขยับขา เปลี่ยนจากการนอนที่โซฟาไปนอนต่อในสถานที่ออกกำลังกาย เปลี่ยนจากการนอนที่โซฟาเป็นการลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ถ้าคุณไม่ดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดี สักวันจะมีคนป้อนอาหารพยุงเข้าห้องน้ำอย่างเอาใจใส่นะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดี เพราะมันเปลี่ยนใหม่ไม่ได้ ถ้ามันเกิดชำรุดทรุดพังขึ้นมาวันใด ซ่อมกลับมาใช้ใหม่อาจจะไม่เหมือนเดิม ต่อให้รวยแค่ไหนก็จ้างใครไปออกกำลังกายแทนไม่ได้ อย่ารักษาสุขภาพเมื่อสาย จนถึงวันที่ไม่เหลือสุขภาพอะไรให้รักษา 3. เปลี่ยนการบ่นเป็นสำนึกคุณ บางคนเอาแต่บ่นว่าอาหารมันไม่ดี มีกินก็ดีเท่าไหร่แล้ว บางคนบ่นว่าบ้านไม่สวยเหมือนกับใคร มีบ้านอยู่อาศัยก็ดีเท่าไหร่แล้ว บางคนบ่นว่าอากาศแถวนี้มันไม่ดีอย่างใจ หายใจเข้าออกได้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว บางคนไม่เคยสำนึกถึงสิ่งที่ตนมี ไม่เคยรู้ถึงคุณค่าจนกว่าจะสูญเสียสิ่งนั้นไป หยุดบ่นกลดาแล้วหันกลับมามองว่าตัวเราโชคดีขนาดไหน ที่ยังมีตั้งหลายอย่างที่คนอื่นไม่ได้มีบ้างเหมือนอย่างเราครับ คนที่ไม่เคยรู้คุณค่าในสิ่งที่ตนมี คือคนที่โชคร้ายอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่ว่าจะได้มาอีกเท่าไหร่ ก็ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนมี 4. เปลี่ยนผัดวันเป็นลงมือทำ ไว้ค่อยทำพรุ่งนี้ดีกว่า แล้วคิดว่าจะมีพรุ่งนี้ให้ทำใหม่ได้อีกสักกี่วันครับ ยิ่งผัดวันก็ยิ่งหมดเวลา เพราะทุกอย่างมันมีเวลาจำกัด ไม่เก็บพืชผลตอนออกใหม่ๆ รอไปมันก็เน่าคาต้นหรือว่าหล่นลงมา ไม่เข้าร่วมชิงชัยในเวลาที่เขากำหนดไว้ พอคิดจะเข้ามันก็หมดเวลาในการแข่งขัน อยากจะบอกความรู้สึกข้างในกับใครสักคน เก็บรอเอาไว้จนกระทั่งวันที่เขาจากไป ก็เลยไม่ได้บอกอะไรกันสักที เปลี่ยนการผัดวันคอยเวลาเป็นลงมือทำดีกว่า เพราะคนน่ะเขาจะวัดในสิ่งที่คุณทำว่ามันเข้าท่า ไม่ใช่เอาแต่ลีลา แต่ว่าไม่ทำอะไร